ก็บรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
ยี่สิบสอง เรานึกว่าเด็กหนุ่มตาย
นะครับอันนี้สนามโรงเรียนนะครับที่เด็ก มาเล่น ฟุตบอลกันครับเด็กเล่นฟุตบอลตรงนี้กันเนาะ ซ้อมฟุตบอลครับ ตรงนี้เขามีโค้ชนะครับเป็นนักการภารโรงโค้ช จะปั้นเด็กเป็นเด็กๆก็อยากเป็นเด็กทีมชาติกันครับเนาะ นี่ก็ความเสียหายประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็ระเนระนาดกันหมดนะครับ จุดจุดนี้ แรงครับจุดจุดนี้ค่อนข้างจะแรงเลยนะครับ นี่คือโดมที่ เด็กๆแล้วก็โค้ชฟุตบอลเสียชีวิตตรงจุดนี้นะครับ บางคนก็ไปเสียชีวิตที่ โรงพยาบาลนะครับ ภาพความเสียหายนะครับ พายุหมุนตรงนี้ครับจุดศูนย์กลางน่าจะอยู่ตรงนี้ แล้วโน้นก็เป็น ศาลา นะครับพระนะครับที่วัดเนินปอนะครับแต่โบสถ์ไม่เป็นไรครับโบสถ์โน้นไม่เป็นไรนะครับ แผงโซล่าทรงโซล่าเซลล์ระเนระนาดครับตรงนี้ โบสถ์นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โหแผงโซล่าเซลล์ยังไปเลยครับแผ่นนี้ ระเนระนาดไปหมดครับแผงโซล่าเซลล์ของวัดตรงนี้ครับโดนพายุตรงนี้หมุนลงหมดครับ ตีพลิกไปหมดครับพายุตัวนี้แรงมาก แรงมากๆเลยนะครับ ขาดลิ่งกันหมดครับแต่โบสถ์ไม่เป็นไรครับแต่ไม่เป็นไร ความเสียหาย ดูโบสถ์ทางด้านโน้นครับ ไปหมดครับโบสถ์ของพ่อครับที่วัด ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือจุดศูนย์กลางของพายุนะครับ ครับไปดูทางโน้นนะครับโอ้โห แรงมาก นะครับ ติหลวงพ่อครับผมไม่เหลือครับ จุดศูนย์กลาง มันหมุนตรงนี้ครับแล้วเข้ามาทางวัดแล้วเข้าโรงเรียนนะครับ ตรงจุดพายุหมุนออกมานะครับ มีความเสียหายต่างๆครับที่พนาถ่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับโบสถ์ที่มองไกลๆนะครับจุดศูนย์กลางอยู่ทางโน้นครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็เสียหายค่อนข้างจะเยอะนะครับ เบื้องต้นนะครับโบสถ์หลวงพ่อแล้วนี่ระนาดมันครับ จุดศูนย์กลางอยู่ตรงโน้นนะครับนี่ก็ใกล้ๆนะครับนะ ใกล้ๆอาคารตรงนี้นะครับ